ครับผมนี่เป็นการทดสอบครั้งที่3นะครับ รุ่น JT2 Plus ตัวใหม่ล่าสุดที่ผมได้กระทำจำหน่ายนะครับ สำหรับที่ท่านที่ผมสนใจหรือทำตามได้เลยนะครับ นี่ครั้งที่3นะครับ ผลการทดสอบจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามชมนะครับ ครั้งแรกนะครับ ได้น้ำส้มผลไม้ 8-9 ลิตร ใช้ปี๊บตัวนี้นะครับ ได้น้ำส้มผลไม้เกินครึ่งนะครับปี๊บตัวนี้ 18 ลิตรนะครับ ครั้งที่3เนี่ยที่เราทดสอบให้แน่ใจให้ได้เยอะกว่าครั้งแรกคือ เราจะดูดน้ำเพื่อหล่อเย็นโดยตรงเลยนะครับ ส่วนน้ำร้อนเราจะปล่อยอีกถังหนึ่ง ครับ คือน้ำร้อนเราไม่วนถังเดิมแค่นั้นเองครับ คือเราจะปล่อยอีกถังหนึ่งหรือเอาลงสระหรือลง ที่รองอย่างอื่นไปเลยนะครับ น้ำเย็นเราจะเติมใส่ถังนี้เรื่อยๆนะครับ แล้วดูดเข้าไปหล่อเย็นเรื่อยๆ ดูซิว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ ปี๊บตัวนี้ 18 ลิตร ถ้าเกิดเกินครึ่งเกือบเต็ม ถ้าได้ 15 ลิตร หรือ 12 ลิตร นี่ถือว่าประสบความสำเร็จมากนะครับ ตอนนี้เริ่มจุดไป บ่าย 2:30นะครับ บ่าย 2:30เราดูเวลาครับ บ่าย 2:30ตอนนี้เวลา ดูเวลาก่อนครับ ตอนนี้เวลาบ่าย 2เพิ่งจุดไปสักครู่นี้นะฮะตอนนี้บ่าย 2:31 นาที เราจุดตอนบ่าย 2:30 บ่าย 2:30นะครับ 14.30 ดูสิว่ากี่นาทีจะติดนะครับ JT2 Plus ติดตามชมนะครับ ผลงานทดสอบครั้งที่3ครับผม ผ่านไป เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ แก๊ส ขึ้นมาแล้วนะครับ ติดเร็วจริงๆครับ เรื่องติดเร็วนี่ผมมั่นใจนะครับ เรามาดูเวลากันเมื่อกี้ผมจุดบ่าย 2:30ตอนนี้บ่าย 2:55โอ้โหยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยครับ เนี่ยฮะบ่าย 2:55ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย แก๊สขึ้นมาขนาดนี้เลยนะครับ นี่ฮะ แต่ผมยังไม่ได้เปิดน้ำส้มผลไม้ไม้ที่เราใช้เป็นไม้เศษไม้สักตัวนี้นะครับ เศษไม้สักตัวนี้ทดสอบทั้ง3ครั้งใช้ตัวเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดน้ำส้มผลไม้กัน ดูซิว่า ส้มผลไม้จะเริ่มออกหรือยังนะครับ เปิดเลย เอามาแล้วครับผม โอ้โหมาอย่างเยอะเลยนะครับ น้ำส้มผลไม้ออกแบบเปิดน้ำเลยนะครับ นี่ สุดยอดนะครับเตา J&T นะครับ JT2 Plus ตัวสมบูรณ์แบบนะครับ นี่ฮะดูแก๊สครับ ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นครับครึ่งชั่วโมง โอ้สุดๆจริงๆครับเรื่องความเร็ว แล้วน้ำส้มควันไม้นี่แบบ เยอะจริงๆครับบอกไว้เลยว่าเยอะมากๆครับออกเยอะมากๆ แล้วเราจะมาลุ้นกันครับว่าปี๊บนี้ จะขนาดไหนนะปี๊บนี้18 ลิตรนะครับ คือครั้งแรกครั้งสองเนี่ย ได้ไปครึ่งปี๊บใช่ไหมครับ ก็ประมาณ 8-9 ลิตรนะครับดูครั้งนี้นะครับว่า จะได้เท่าไหร่เพราะว่าเราไม่ได้ refill น้ำร้อนกลับไปที่ถังเดิมแล้ว น้ำร้อนเรามาลงถังนี้เลยนะครับถังนั้นน้ำเย็นอย่างเดียวนะ ดูดเข้าไปโอเค แล้วเรามาดูกันนะครับ ครับผมนี่ก็มาสรุปผลให้ได้ทราบกันนะครับ คือเราเผาตั้งแต่บ่าย 2:30ตอนนี้6 โมง 6 โมงก็3 ชั่วโมงครึ่ง3 ชั่วโมงครึ่งนะครับ น้ำส้มควันไม้เกือบเต็มลิตร <laughs> เกือบเต็มปี๊บนะครับ เกือบเต็มปี๊บฮะ15 ลิตรได้แน่นอนคิดว่านะครับ15 ลิตรเนี่ย14 ลิตรนี่ไม่ต่ำนะครับเนี่ย เพราะว่าปี๊บตัวนี้มัน18 ลิตรไง เกือบเต็มปี๊บเลยนะครับ ไม้สักตัวนี้นะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆได้เยอะมากๆนะ นี่กำลัง ไม้สักตัวนี้เลยเนี่ย3 ชั่วโมงครึ่งครับ3 ชั่วโมงครึ่ง เดี๋ยวไล่แก๊สอีกสักท่อนหนึ่งก็เรียบร้อยแล้วนะครับตัวเนี้ย โอ้โหเยอะจริงๆเนี่ยแก๊สดับไปแล้ว ตัวนี้คือ refill น้ำเย็นตลอดนะครับน้ำร้อนออกมาถังนี้ น้ำตัวนั้นถังน้ำเย็นฮะ คือได้เยอะมากเลยได้เยอะจริงๆครับ นี่ฮะประมาณ 14-15 ลิตรนะครับ เตา JT2 Plus